สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ฝากช่วยดูคลิปให้จบไม่กดข้ามด่านนะคะ ดูคลิปอย่างน้อยห้านาทีขึ้นไปนะคะ ภาษาก็ออกมานานะคะ มาที่สวนนะคะ สั่งข้าวโพดไว้นะคะโอ้เจ้าของสวนมาแล้วอู้อันนี้พริกนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเลาะดูก่อนนะคะ โอ้หมักพริกก็ดกแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกเนาะ ก็เริ่มสุกบ้างแล้ว แต่ไม่เยอะนะคะ นี่แหละปีที่แล้วเราก็มาซื้อนะคะ อืมปีนี้เพิ่นก็เปลี่ยนที่ปลูกนะคะ ก็ดกเหมือนเดิมนะคะโอ้เขียวปื้อๆมาพริกเพิ่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวลงไปสวนข้าวโพดกันนะคะ <laughs> เจ้านี้แหละมาซื้อประจำทุกปีนะคะ เออ ปีที่แล้วเพิ่นปลูกเยอะนะคะข้าวโพดนะ ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะ ปลูกนิดเดียว เพิ่นก็จะปลูกพริกปลูกฟักทองนะคะ โอ้เพิ่นปลูกหลายอย่าง เพราะว่านาเพิ่นมีสองที่นะคะ อีกที่หนึ่งเนาะปีที่แล้วช่วง เกี่ยวข้าวเสร็จเพิ่นก็จะปลูกมันปลูก เผือกนะคะ ที่ภาษามาซื้อนั่นแหละนะคะ สวนนี่เพิ่นขายพอกินนะคะ เอฟ ซี ขายถูก ยี่สิบสามสิบก็โอ้ได้เยอะมากนะคะ โอ้ด้านฝั่งโน้นก็จะเป็นฟักทองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุย สวนข้าวโพดก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยพาไปเลาะดู สวนอย่างอื่นนะคะ โอ้สะออนมักพริกเนาะเขียวปื้อๆนะเดือนหน้าก็น่าจะเริ่ม เก็บขายได้แล้วเนาะมันเริ่มแดงแล้ว โอ้เพิ่นก็มีสระ สระเลี้ยงปลาด้วยนะคะ
เออเขาบอกอยู่ว่า งั้นเครือใหญ่เครือหลักไปจับแล้วงั้นเครือน้อยที่มันปีกออก จับมันก็บ่ติด เฮานั่นปลูกมาแล้ว จังใดมันก็บ่ติดโตมันตัดออกเลยตัดทิ้ง เออเขาจะเขาจะหายได้บ่
คือปลูกหน่อยแท้ปีนี่
ปลูกแต่บุญมาเพจเพื่อน้ำท่วมมันตาย
แม่นบ่
น้ำท่วมก็สิท่วมนั่นค่อยนั่นขึ้นน้ำแล้วคือจังเมื่อวานมื้อนี้มาปลูกฝนละตกใส่ช่วงข่อยปลูกนั่นมันละท่วมท่วมมันนี่ดินมันเหนียว
มันเลยบ่ขึ้นเลย
ข่อยเป้งน้ำออกอยู่มันละบ่เกิดบัดนี้มือใหม่เด้นี่ปลูกจากนี่มานี่เนี่ย
อ๋อ
นี่จากห้องนี่มานี่นั่นลงไปพุ่นน่ะมือใหม่ฝนบ่ตกใส่ละได้
อืม ทางนี้ยังเหลืองเหืออยู่ติ
ทั้งนี้เป็นหยังคือเหลืองนั่นเราไปใส่หัวปุ๋ยเอา
<laughs> เดี๋ยวมันก็มีฟักอยู่เด้
มีอยู่ฝักมันก็เต็มดีอยู่นี่เดี๋ยวมันเจ้าโทรมาซาโพดฟักใหญ่ๆแต่ว่าฟักใหญ่ก็ได้หน่อยฟักคือว่าหั่นล่ะ
เออ หันเลย บ่ อ๋อกะยาดอก <laughs> น้อยกะยามันแหละเนาะ
อันนี้ ยกให้ถุงละสามสิบก็ จะเต็มดีดอก
อืม
นั่นดิเต็มแท้
อืม ฮะ โอ้ยเอาหยังมาปลูกเด้
คอยติดฟักอยู่
<laughs> ผู้ใดสิพาปลูกล่ะ
เอาแต่แม่นไผแม่นไผสิเอาน้ำนั่น
ป้าหนู
เอาสิเติมให้อยู่ดอกเด้อ
อืม
ผู้อื่นข่อยก็บ่ได้อันนี้ดอกอันนี้
ยายหนู
บักแตงไทยน่ะจักหน่อยก็สุกก็สิอันนี้ดอกมันหันมันบ่ค่อยได้หลายเอ้า
ฝากนำ บ่ โอ้
ถุงละสามสิบก็อิ่มอยู่ดอก
เก็บเบิดละบ่อันหมากอีหยังเพิ่นหมากอึเพิ่นน่ะ
บักอื้อนั่นบักอื้อหันประมาณวันที่สิบ
อืม
ปลายปลายนี่ล่ะก็สิได้ขายรอบสองบักอื้อใหญ่แต่ว่าก็แซ่บอยู่
รอบสองบ่ โอ้
มันเป็นบักอื้ออัน พยักหั้นนะมันก็มันอยู่
อืม
ขอบคุณค่ะ
คือเปลี่ยนพันธุ์ใหม่บัดนี้
อันบ่บักอื้อใหญ่
พู้นน่ะ
ตัวนี้สิไทยลงมาฝากอีก ฮะ เออเขาสิลงเขาตอกได้บานนี่เพราะว่า
ลงฮอดพุ่นแล้วเนาะ
อยากได้อยู่บ่ทันได้คุยกับอาเขียวเป็นหยังจึงสิลงเขาตอกว่าติคันปลูกห้องอำไพน่ะมันสิยื้อใส่เดือนเมษาแล้วเฮาอยาก
นี่ ซื้อข้าวโพดนะ
เออเฮาอยากไถไว้ ถ้าปลูกมกรากุมภา วางนี่มันดินมันมันบ่มันถ้าฝนมาตกใส่กลางเว้นมื้อนั่น
อ่า
สิบสี่ตุลาน่ะมันทื่นลงมาแล้วบัดนี้นั่นดินมันเปียกมันเหนียว
เออ มันบ่ไหล น้ำมันบ่ไหลหนีบ่
ไหลออกอยู่แต่ว่ามันปิดรูมันน่ะนะมันตกแห้งแล้วบัดนี้ดินมันก็เหนียวพร้อม
เอ อ เออเออ มันก็เน่าแหละติ
เวลาเฮาปลูกเฮาหูได้ว่ามันบ่ผงนะมือเฮาติดมือติดหยังหั่นนะ
เออ
โตกใจฮ้อนเอ้าโตกูกระปลูกก็ว่ามึงโตกูกระปลูกก็บ่ได้ซ้ำก็เลยเฮ็ด
<laughs> บ่เกิดอหลีมักพริกสิเก็บช่วงใดมักพริกนี่บ่ทันได้สุกเนาะ
อีกบอกว่ามันบ่ทันได้สุก
บ่แม่นเดือนหน้าพู้นล่ะเนาะคือ
บ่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 ฮอดเดือนหน้าดอกกลางเดือนมกรานี่ก็เก็บได้แล้วเนี่ย
แม่นบ่ เออ มันก็เริ่มสุกไปเรื่อยแล้วเนาะ
เออ มันมีอยู่หน่วยสุกน่ะแต่ว่าหันนั่นตักแตนกัด
เออ
บ่งลงแล้วบ่ได้ฉีดยามัน
เนาะ
ก็ได้ให้แล้วฉีดไปจะโดนละล่ะอยู่นี่น่ะมัน
ถ้าบ่ได้ฉีดยามาละโอ้ย
เออ มันเฮ็ดเวียกหลายหลายผู้ฉีดมันก็บ่อยากฉีด
ไปเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งหมักฟักเพิ่นก่อน
เออบักอื้อน่ะไปรอเบิ่งโลด
โอ้หมักอึแหม
บักอื้อ
เว้าผิด
เมื่อกันเด้อรอโลดบ่เป็นหยัง
อัน เห็นเจ้าเก็บอันขึ้นรถเด้ปลูกอยู่ไสอยู่นี่บ่
เทิง
อยู่พุ่นบ่
เออ
ข้อยละว่าแม่นอยู่นี่ เอ้าคือได้เก็บไว้แท้
นี่ค่ะอีกบ่พอเดือนแล้วก็ได้ขาย
ได้หลายแท้เนาะ
เช้ามื้อแล้วก็ได้ขาย
โอ้ มาเลาะสวนนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้ปีที่แล้วเพิ่นจะปลูกพริกเนาะ ปีนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ ปลูก อ่าข้าวโพดนะคะอุ้ยฝักทองพี่น้อง งามคัก ฟักทอง ฟักทอง อุ้ย พุ่นน่ะหน่วยมัน เป็นตาสะอ่อนพุ่นน่ะโคโลเคเล ฟาดพี่น้อง อืม ฟักทอง ฟักทอง อู้ ดกนะคะ เอฟ ซี เพิ่นทำสวนขายจริงๆนะคะ นี่ฝั่งนี้ มีทั้งฟักทอง มีทั้ง เอ่อ แตงไทยนะคะ มีทั้ง อู้ พุ่นน่ะสะออนหมากมันโคโลเคเลอยู่ งามงามงามพี่น้อง สะออนเพิ่นนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ เพิ่นใส่ขี้ไก่นะคะ เอฟ ซี โอ้ พุ่นน่ะลูกมันนะคะ สะออนลูกมันพี่น้อง อีกหน่อยเพิ่นก็ได้ขายแล้วนะคะ นี่ ลูกมันนะคะ ก็เพิ่นก็จะไม่แก่มากเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ชอบชอบนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ปีที่แล้วเพิ่นจะปลูกข้าวโพดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ลงไปข้างล่างอีกเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกสูงเนาะข้างบนนะคะ เดี๋ยวกลางเดือนหน้านะเราก็จะได้มาซื้อพริกนะคะ เพราะว่ามันเริ่มสุกแล้วนะคะ พริกเพิ่นก็เริ่มแดงแล้ว ก็มาซื้อ ข้าวโพดนะคะ <laughs> ได้มักซลี่แล้วก็เมื่อเหรอ
นั่นน่ะมันจะแซ่บนอน กินเบิ่งซีรีส์
เออ โอ้ย อันนึ่งไว้ถ้า ลูกชายกำลังมา จักสิฮอดจักทุ่มจักยามล่ะ อันผู้เพิ่นไปทหารน่ะ อืม พริกกำลังแพงเนาะช่วงนี้ ก็เคี้ยวปื้อๆอยู่มันก็ได้ อุ้ยสะออนหมักพริกดก
บ่งามดินเขาเอามาถมใหม่ดิน
เออ
ลงใต้นะมันบ่งามคือกายแต่ว่าข้างเทิงเขาก็
เออ โอ้ย ดกอีกแล้ว เอฟ ซี นี่ค่ะ เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะคุณนะ สะออนของเพิ่นเนาะ เพิ่นขยันนะคะ โอ้ยคุณนะ เม็ดใหญ่นะคะ กลางเดือนนะกลางเดือนเพิ่นก็จะเริ่มเก็บแล้ว ดกดกดก คุณนะเพื่อนก็มีนี่ค่ะ แท้งน้ำนะคะ ก็จะเป็น กรมทรัพยากรนะคะ ของหมู่บ้านนะคะ เพื่อก็จะเดินท่อ ก็ได้เสียเงินอยู่แต่ไม่แพงนะ เอฟ ซี ไม่เยอะนะคะ ก็น่าจะเสียเป็นเดือนนะคะ ก็ใกล้อีกนิดเดียวก็จะถึงนา ภาษานะคะ แต่ว่า คนที่นาอยู่ก่อนเพิ่นไม่ให้เอาไม่ให้ผ่านนะ ก็เลยไม่ได้เนาะ โอ้ถ้าผ่านไปได้เนาะ ภาษาก็คงจะได้ นี่แหละปลูกผักปลูกหญ้าขายแบบนี้แหละ เอฟ ซี นะคะ คนทำสวนนี่ต้องขยันนะคะ ต้องขยันจริงๆ ทำสวนปลูกผักนี่คือไม่มีเวลาอยู่เลยนะคะ สองแผงใหญ่ๆเลยนะคะ เดือนหน้านะคะอ๋อประมาณกลางเดือนหน้านะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาซื้อพริกนะคะ มาหาซื้อแต่ข้าเจ้ากินละพี่น้องนี่ค่ะ ข้าวโพดเดี๋ยวสามสิบบาทนะคะ สามสิบบาทก็ได้เยอะอยู่นะคะ ข้าวต้มขายก็สามฝักยี่สิบนะคะ หก เจ็ดนะคะ